ยอดปรารถนาของพ่อแม่ ลูกรัก ลูกอาจจะยังไม่รู้สึกถึงความปรารถนาสุดยอดของพ่อแม่ตราบเท่าที่ลูก ยังไม่ได้เป็นพ่อแม่คน คือพ่อแม่ทุกคนเวลาเจ็บป่วยหรือว้าเหว่ขึ้นมา ถ้าได้เห็นลูกของตัวมาปรนนิบัติดูแลใกล้ชิด มาเยี่ยมเยียนให้เห็นหน้าบ่อยๆนั่นแหละลูกเอ้ย คือยาวิเศษขนานแท้ที่จะทำให้พ่อแม่หายเจ็บไข้ได้เร็วพลันทีเดียว ลูกแวะเวียนมาให้เห็นหน้าคอยไต่ถามสุขทุกข์พ่อแม่ทุกคนก็ปลื้มที่สุดแล้ว และดูเหมือนจะเป็นสุดยอดปรารถนาของพ่อแม่ทุกคนด้วย ยิ่งตอนที่ตัวเองแก่ชราลงไป และช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ยิ่งแล้วใหญ่ ยิ่งจะปรารถนาต้องการมากขึ้นเป็นทวีตรีคูณ แม้จะรู้ว่าลูกของตัวมีธุระยุ่ง มีงานต้องทำมากมาย ไม่ค่อยมีเวลาไปมาหาสู่นัก แต่ก็อดที่จะเห็นแก่ตัวไม่ได้ ยังปรารถนาจะให้ลูกมาปรนนิบัติดูแลอยู่ดี